ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการ อัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการยืนยันนะครับทุกคนและคาดการณ์นะครับนักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับทุกคนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปหลังการอัปเดตในส่วนของวันพฤหัสนี้นะครับ ก็มันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้าง มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้าง หรือว่าจะมีนักเตะคนไหนที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่กันบ้างเราทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เลยทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับทุกคนว่าคลิปนี้นะครับเป็นการยืนยันนะครับทุกคนและคาดการณ์นะครับนักเตะแพ็คใหม่ทั้งหมดนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาไล่เรียงกันไปทีละแพ็คก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่แพ็คแรกนะครับทุกคนเป็นแพ็คของ Epic นะครับซึ่งเป็นแพ็คที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับทุกคนก็คือเป็นสเปนลีกราเดียนนะครับทุกคนหรือว่าเป็นแนวรับของลาลิกาสเปนนะครับซึ่งอันนี้นะครับยังไม่หมดอายุนะครับทุกคนเพราะว่าอยู่กับเรายาวๆจนถึงวันจันทร์หน้านั่นเองนะครับ ส่วนแพ็คที่หมดอายุนะครับทุกคนก็คือแพ็คของ New Year สองพันยี่สิบห้า นะครับที่นำทัพโดยเกเรตเบลนะครับทุกคนอันนี้ก็คือจะหมดอายุไปในวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับ ก็มีใครจัดกันแล้วบ้างหรือว่าเปิดกันแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับต่อมานะครับก็คือในส่วนของ Player of the Week นะครับทุกคนอันนี้ก็คือหมดอายุเช่นกันนะครับสำหรับ พี โอ ที ดับเบิลยู นะครับทุกคนก็ระหว่างนี้นะครับทุกคนเรามาดูการคาดการณ์คร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับ เป็นการคาดการณ์ของ เปส Legend เอ เอ นะครับทุกคนก็ให้ข้อมูลการคาดการณ์มาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับสำหรับการ์ดสีเขียวนะครับทุกคนมี จูดเบลลิงแฮมนะครับทุกคนจารุจิตดอนนารูมานะครับมีซาวินโญ่ครับทุกคนบูโน่กิมาไรนะครับดาวิดเนเรสครับทุกคนแล้วก็มีเพิ่มเติมตามนี้เลยนะครับก็เล็งใครไว้บ้างอยากได้ใครกันบ้างคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาคือในส่วนของ League Selection นะครับวันนี้ก็หมดอายุเช่นกันนะครับคนสำหรับ Super League นะครับก็หมดอายุสำหรับหลังการอัปเดตวันพฤหัสนี้เช่นกันนะครับรวมไปถึงทีมชาติอันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเซียและก็ทีมชาติไทยนะครับก็จะหมดอายุเช่นกันนะครับ และก็นักเตะฟรีตรงนี้นะครับทุกคนว่าจะเป็นเอนดริกนะครับทุกคนนูนเยสและก็อีเมรี่นะครับสำหรับใครที่ ยังไม่แลกนะครับทุกคนก็รีบมาแลกกันด้วยเลยกันนะครับเพราะว่าวันพฤหัสนี้ก็จะหมดอายุแล้วนั่นเองนะครับ และก็ต่อมาคือตำนานฟรีนะครับนี้ก็เหลือเวลาอีกแพ็คละหนึ่งสัปดาห์และก็อีกหนึ่งแพ็คก็คือสองสัปดาห์นั่นเองนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับ สุดท้ายก็คือทางฝั่งของนักเตะที่มีมาแลกฟรีโดยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับทุกคนอันนี้ก็คือหมดอายุเช่นกันนะครับ และนี่คือหน้าตาของการคาดการณ์คร่าวๆนะครับทุกคนเป็น Mid Season เอ็ม วี พี นะครับ เป็นการคาดการณ์ของต่างประเทศนะครับทุกคนในการคาดการณ์มาสิบเอ็ดคนเลยด้วยกันนะครับก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ มีวินิครับทุกคนโมซาร่านะครับมีโคพาเมอร์คุนเด้ครับทุกคน เจ้าเนเวสนะครับมีคายฮาวเวตนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำการลงรายละเอียดเจาะลึกให้อีกทีแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ทุกคนเลยก็ในส่วนของอีเวนต์ต่างๆนะครับนี่ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับทุกคนรวมไปถึงอีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ เอ ไอ นะครับวันนี้ก็คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็มาทำการอัปเดตให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.